ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 4 เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ากระวนกระวายเลย ในโลกนี้มีหลายสิ่งที่ล่อลวงให้เจ้าวิตกกังวลอยู่เสมอ นี่เป็นธรรมชาติของโลกที่ล่มสลายและแตกร้าว ใบนี้คือสิ่งต่างๆ มักไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น เจ้าจึงถูกล่อลวงให้วิตกกังวลอยู่เสมอ การล่อลวงนี้พยายามที่จะชอนชัย เข้าไปในความคิดของเจ้า วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือ การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และการขอบพระคุณเราในทุกกรณี การตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา จะทำให้ความคิดของเจ้าเต็มไปด้วยแสงสว่างและสันติสุขจนไม่มีที่ว่างสำหรับความกลัวอีกต่อไป สิ่งนี้จะช่วยยกชูเจ้าขึ้นเหนือสถานการณ์ต่างๆ และช่วยให้เจ้ามองเห็นปัญหาเหล่านั้นจากมุมมองของเรา จงดำเนินชีวิตอย่างใกล้ชิดกับเราเถิด เราสามารถหนีพ้นจากฝูงสัตว์ร้ายแห่งความกังวลนี้ไปได้ด้วยกัน อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อที่ 25 ถึง 26 นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวาย อาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ เหตุฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 เทสโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 16 ถึง 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านทั้งหลาย อาเมนนะครับ ก็เป็นกำลังใจคุณผู้ฟัง ความกระวนกระวายนั้นไม่ได้มีประโยชน์จริงๆนะครับ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นความกระวนกระวาย แต่ให้เกิดความไว้วางใจอย่างสุดกำลัง ความคิดสุดกำลังใจของทุกๆท่าน ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
จะเจอความงามที่รอให้เริ่มใหม่ ยังมีเรื่องราวดีๆรอให้เธอได้เจออีกมากมาย มีใครที่รักเธออยู่ตรงนี้